ในกรณีที่เราอยากได้ข้อสอบซึ่งมีคนสร้างมาแล้วนะครับ เราจะเข้าไปใน Search นี่ครับ แล้วก็พิมพ์ <coughs> ค้นหา แล้วเราก็เลือกตรง My Library นะฮะให้เป็น Quizizz Library ครับ แล้วก็กดนะครับ Enter เห็นไหมครับ ก็จะมีเรื่องหุ่นยนต์ที่มีคนเขาทำมาแล้วนะครับ อยู่ในนี้ครับ เยอะเลยนะครับ มีหลายแบบหลายอย่าง เราก็เลือกดูนะครับ ก็มีหลายแบบมาก ทีนี้สมมติว่าถ้าเราอยากได้นะครับ ข้อสอบอันไหน เราก็นะครับ คลิกข้อสอบนั้นเลย นี่ครับ คลิกข้อสอบนี้เลย พอคลิกข้อสอบอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเปิดข้อสอบให้ว่ามีข้อสอบ ยี่สิบ ข้อ ยนต์คืออะไร เป็นประเภทอะไรต่างๆนี้ เราบอกว่าโอ้ใช้ได้เลย ต้องการตัวนี้ เราก็ทำไมครับ คลิกคำว่า copy and edit ครับ แค่นี้เองครับ คลิกเลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนี่ครับ ข้อสอบก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ พร้อมกับดูว่ามีเฉลยข้อไหนด้วย เห็นไหมครับ ตอนนี้ข้อนี้ถูก ข้อแรกนี้ถูก นี่ครับ อะไรที่สีเขียวจะถูกนะครับ คือ show answer เห็นไหมครับ พอเราคิดว่าเอาละเรียบร้อยแล้วถูกหมดแล้วตามที่เราอยากได้เลย ถ้าข้อไหนไม่อยากได้ เราสามารถกดนี่ครับ delete ได้นะครับ แต่สมมติเราต้องการแล้ว เสร็จแล้วให้เราคลิกคำว่า publish ครับ นี่ครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าให้ทำข้อสอบ เดี๋ยวเรายังไม่ทำครับนะให้เราไปดูใน My Library ของเราก่อน นี่ครับ ข้อสอบหุ่นยนต์นี้ก็จะอยู่ใน My Library ของเรา กลายเป็นข้อสอบของเราเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการนำข้อสอบจากที่อื่นเข้ามาเป็นของเราเอง เห็นไหมครับ ตอนแรกเรามีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้อสอบ แต่สามารถเอาของอื่นมาได้ คลิกแก้ไขได้หมดครับ edit แก้ไข ได้หมดนะครับ นี่จะแก้ไขอะไรได้หมดเลยนะ จะเปลี่ยนคำตอบ หรือเปลี่ยนคำถามอะไรได้หมดครับ หรือจะเพิ่มข้อเป็น สามสิบ ข้อก็ new question เท่านี้ครับ แต่ทีนี้สังเกตดูไหมครับว่ารูป รูปเรายังไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปได้อีก นี่จะได้เป็นของเราแท้ๆเลย Save อ่า Publish ครับ ทีนี้เป็นเหมือนของเราแล้ว แล้วกด My Library นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นของเราแล้ว นี่คือวิธีการนำข้อสอบโดย Search แล้วก็ใช้คำสั่งนี้ครับ Quizzes นะครับ Library แล้วก็กด Enter ตรงนี้เข้าไป เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วครับ